สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูไก่ตัวนี้นะครับพอดี มีเพื่อนๆทักมาหลังไมค์นะครับว่า ไก่แจ้สีขาวนะครับ ตัวนี้ยังอยู่ไหมนะครับ ก็เลย ลงให้ดูนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สอบถามนะครับ ไก่แจ้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมรักและชอบนะคือเห็นตั้งแต่ อายุประมาณเดือนสองเดือนนะครับ ก็ <laughs> ไล่เจาะหัวนะครับ ไล่เจาะกะโหลกคอกเดียวกันนะครับ เสียหายไปหลายตัวนะครับ หลายตัวที่มีตำหนินะครับ ที่มีตำหนิในรุ่นนี้นะครับ ก็ เกิดจากตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่ให้ดูเพื่อนๆเขานะครับนี่ครับ นี่เพื่อนๆนะครับ ที่ตอนเด็กๆนะครับ โดนเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ดูนะครับตัวนั้นนะครับที่มีแผลนะครับ ที่มีแผลตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่มีแผลตรงหัวนะครับเนี่ยครับ ที่หัวบากก็เกิดจากเจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> ตอน2-3 เดือนนะครับ เล่นหยอกกันนะครับ หยอกกันแรงไปหน่อยทีนี้ นี่นะครับ หัวก็เลย มีตำหนิหลายตัวนะครับ ประมาณสี่ห้าตัวนะครับ นี่รุ่นเดียวกันนะครับ นี่หัวมีตำหนินะครับ พอดีก็มีเพื่อนๆเขาติดตามตั้งแต่ตัวน้อยๆนะครับ นี่ครับที่มีตำหนิ ก็เกิดจากตัวนี้นะครับ นี่ครับ เกิดจากเจ้าแจ้ตัวนี้นะครับ ที่ช่วงเดือนสองเดือนนั้นผม จับ เข้ากรงไว้นะครับ เนื่องว่าจากดื้อเกินครับ นี่ก็เริ่มปล่อยมา แล้วก็มี เพื่อนที่เพื่อนๆที่ตามตั้งแต่ อายุเดือนสองเดือนนะครับ ก็ตามมานะครับวันนี้ เพื่อนคนนั้นนะครับ ก็ถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่นะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับเพราะว่า อายุยังน้อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงให้ดูนะครับนี่ครับ เห็นว่าอยากให้ลงให้ดูตัวนี้นะครับ ก็ลงให้ดูแล้วนะครับนี่นะครับ ยังอยู่สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำให้รุ่นเดียวกันนะครับ มีตำหนิมากที่สุดนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆไก่นะครับ หลายตัว ก็ มีตำหนิเพราะเจ้าตัวนี้นะครับ ดูนะครับดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็มีตำหนิอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนเด็กๆนะครับเกิดจากเจ้าตัวนั้นนะครับ นี่ครับคอกเดียวกันนะที่มีตำหนิ <laughs> ส่วนมากจะเกิดจากเจ้าตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆเขามีตำหนินะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็นี่นะครับถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ยังอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ